กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสู่คู่สู่คนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วพี่น้องมื้อนี้บ่าวเตียงก็มาอยู่บ้านหนองเดินเนาะ นครไกรสอนพรหมวิหารพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือมีทางน้องคนหนึ่งเพิ่นโทรไปหาบ่าวเตียงว่า อ่าทาง Messenger เนาะเพิ่นบอกว่าครอบครัวทุกข์ยากแล้วก็มีแต่ผู้หญิง อ่าเป็นแม่ฮ้างพี่น้องเอ้ย อยู่กับแม่เลาแล้วก็ ครอบครัวก็ทุกข์ยากพี่น้องเอ้ย แต่ว่าตอนนี้บ่เตียงก็มาฮอดแล้วเนาะยังบ่ได้ถามรายละเอียดก็ไปถามพร้อมๆกันเลยพี่น้อง บ่ฮู้ว่าที่ไปที่มาเป็นจั่งใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสบายดีแม่สบายดีสบายดี
สบายดีลูกสบายดีอยู่ดีไม่แห้งลูกเอ้ยสบายดี
อาล่าขนม
ถูยา
ขอบใจเด้อ
ลูกสาวบ่นี่
ถูยา
ให้เรามารวยเด้อแม่ลูก
ถูยาได้ไหมถูยา
อืม
อืม
โดยโดยโดยอ่ะขออนุญาตนี่ไม้นี่แหละ
โดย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 ขอบใจ
เอาผ้าอัดปากลงดู
อ๋อผ้าผ้าผ้า
โดยโดย อันจะชื่อหยังเนาะ
นั่งหลา
ชื่อ ลาน้อย
ล่าน้อยอายุจักปี
โดยอายุยี่สิบสี่
สิบสี่ปี
โดย
โอ้นี่ลูกสาวบ่
โดย
มีลูกคนหนึ่งนี่บ่
โดย
อ่าเป็นได้ไดคือว่าทางครอบครัวทุกข์ยากเนาะ ต้องเล่าให้
โดย
กะ
ฟังเบิ่งดูอันนี้แม่บ่นี่ฮะ
แม่นั่นแหละ
โดย
ชื่อหยังน่ะแม่
ลูก แม่งาน
แม่ย่าน
โดย
อายุจักปีเนาะ
บอกเงินไม่ละบอกคนนะ
ได้บ่เจ็ดสิบเจ็ดสิบหกบ่แม่
อืมก็ได้แล้ว
อื
คงบ่มีผัว
ม
อยู่กับหลานกับลูก
บ่มีผัวบ่
บ่ผัวก็ตายแล้ว
โอ
บ่มีไผเลย
้ใช้เฮือนซานหม้องอยู่เด้อซะ
นี่หันดิฮะตับยะอยู่หันนั่นแหละเพื่อน
อ๋อ
เฮือนเฮ็ดบ่แล้ว
ก็ได้
เออเป็นหยังคือเป็นอันนี้เนาะ
จ้ากันวะ
มันบ่พอบ่หรือใดๆ
โดยบ่พออัน
มันบ่พอลูก
ตอนแต่กี้หั้นน้องก็เคยไปเฮ็ดงานเนาะเฮ็ดงานแหละ ผู้อ้ายอ้ายกกเพิ่น ฝากเงินมาให้อ้ายเพิ่นเฮ็ดเฮ็ด
อ
บ้านเฮ็ดเรือนนี่แหละแต่ว่าเพิ่นตายแล้วบัดนี้ก็เลยพากันมา
ื ม
ทุกข์ใจน้ำลูกกับปานนี้นี่นะ
น้องก็เลยมากะ
บ่จักทางอยู่ทางนี้
อืมๆบัดไร่นาตะกร้าบ่มีบ่
บ่มีลูก
บ่ ไร่นา
มันบ่มี
อ๋อ
บ่มี
หยัง
หาหยังซะกินแต่ละมื้อ
หาหน่อไม้แล้วหาของกินน้ำบ้านเมืองแล้ว
ข้าวน้ำเด้ซะ
บ่มี
บ่เอามาใช้กินแต่ละมื้อ
ก็ น้องก็บางทีก็ ไปซอยเวียกเขาได้เงินมาก็ซื้อซื้อเขา
อืมช่วยเวียกแนวใดเนาะ
อืมไปเกี่ยว เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำช่วยข้าเจ้าอันเดี
แบบ ไปเกี่ยวข้าวซอยรับจ้างนี่นะได้มาแล้วก็ซื้อเขา
อ๋อ
ได้มาไปซื้อข้าวกินนี่ลูกเอ้ยเห็นได้ทุกอย่าง
อือๆๆ อื ม
บ่มีผู้ถอนผู้ชายแล้วแหละ
อืมเป็นแนวใดอันลูกผัวคือว่าคือว่าเป็นแม่ฮ้างเป็นแนวใดปะกันแนวใดลองเล่าให้ฟังดู
เราคือคนพัง
อันผัวน่ะ ที่ว่าปะกันนั่นหลานสาวมาเฮ็ดเวียกนำมาอยู่นำแล้วก็
อืม
เพิ่นมักเขาหั้นนะ
อื
เพิ่นก็เลยหั้นนะเขา
ม อาไปไปข่มขืนหลาน
เขาก็เลย
โดย
โดย
แล้วไปถูกจับบัดนี้ฮะ
โดย
โดย
เออเจ้าก็เลยปะกันกับเพิ่นเลย
ตำรวจ
ปะ
ปะเลยคุณมึง
เพิ่นตัดสินแล้วบ่
โดย
จักปีหั้นน่ะ
ตัน แล้วหมดแล้วลูก
สิบห้าปี
อ๋อ
ตัดสินสิบห้าปี
บ่ได้ปรับใหม่บ่
เขาใหม่แต่ว่าเพิ่นบ่มีเงินให้เขาก็เลย
ผมบ่มีเงินเสียผม
เพิ่นใหม่เท่าใด
เขาใหม่สามสิบล้าน
มีแต่ยอมเลยลูก
อ๋อ โดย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 
อืมก็นั่นแล้ว
อือ
อยู่ไปในนี่แหละ
อืมบัดนี้เจ้าอยู่กับผัวน่ะจักปีก่อนสิมา อันเพิ่นปะกันนี่
อยู่กับผัวได้สี่ปีลูกนี่ก็ได้สี่ปีแล้ว
อืม พอดีสี่ปีเลย
โดย
อ่า
ว่าเป็นคืออย่างนั้น กันเอาเพียงให้ขอบใจเด้อวันแม่ลูกขอบใจเด้อว่าแม่
อืม อืม บัดนี้เจ้ามีอันมีพี่พี่น้องอยู่บ่เจ้า
พี่น้อง ก็เขาเจ้าก็มีก็เขาก็
อยู่เพื่อนไปเพื่อนมัน
ครอบครัวเขาหั้นนะ
อืมอันจักคนมีพี่น้องกันนะ
ก็ บ่ได้วนกันก็ จักคนแม่น้องนะ
สองคน
สองบ่
สองชาวพานอยู่หน้าหนองบัวเด้เท่านั้นแล้ว
คนหนึ่งแต่ว่าสะพานผู้หนึ่งอยู่พะลานผู้เอื้อยเพิ่น
อื
สองคน
ม
นี่ผู้เป็นผัวบนนะ
อ่าเป็นผู้หญิงเบิดบ่น่ะ
โดย
อ๋อโดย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  อ่าบัดนี้อันมีแต่เจ้าเจ้าหันอยู่กับแม่
โดย
อ่าอยู่เลี้ยงแม่นี่บ่
โดย
ขอโทษเด้อพ่อตู้ไปซะ
โดย
มีแต่ลูกหลานนี่แหละเลี้ยงนะ
อ่า
หานั่นหานี่มันถูกกิน
บ่พ่อไปไสซะพ่อ
พอเชีย
ตายแล้ว
พ่อเสียแล้วโอ
อืมตายแล้วมันไม่ไฟจะพ้นนะจังหวะอยู่นั่นนี่แหละ
้
มาเช่ากิน
ใช้หม้องอยู่หม้องเช่าพาไปเบิ่งได้บ่ หม้องพักหม้องเช่าแท้ๆน่ะอันนี้
ไปไหนไม่รู้ ไปพาเขาไปเบิ่งดูลูก
อันนี้มันหม้องหม้องหยังอันนี้
หม้องนั่ง
หมองหมองเขาเจ้า
หม้องนั่ง อ๋อ
หมองเขาเจ้ามานั่ง
แต่กี้ก็เป็นเรือนบ่อนน้องอยู่กับผัวนั่นแหละ
อันนี้เรือนเจ้าอยู่กับผัวตะกี้บ่นี่ฮะ
โดย
โอ
ก็เลยม้างเฮ็ดบ่อนมา
้ บัด
เลยมาคือบนนั่งมัน
บัด เออปะกันแล้วก็บัดนี้อ่าเข้าไปอยู่พุ่น
โดย
มันบ่ได้ออกง่ายดอก
อืม
โดย เรือนก็นี่แหละ <laughs> เข้ามาในบ่มีอิหยัง
ย่างเขาไปเบิ่งโลดแล้วลูกเลยเบิ่งโลด
อืม โดยโดยอันนั้นคือหยังซะน้องน่ะ
อันนี้เป็นเรือนไผ อันนั้นห้องน้ำ
อ๋ออันนี้บ่ห้องน้ำฮะ
อัน โดย
โอ้พาไปเบิ่งดูฮะ ห้องน้ำไหนพี่น้องห้องน้ำอยู่นี่ อืม
ห้องน้ำกับ
โดยโดยโดยอ๋ออยู่นี่
โดย
โอ้เนาะพี่น้อง เอาสังกะสีอ้อมเอาซื่อๆ แล้วก็อันนั้นเรือนครัว
โดย
อ๋อแต่เรือนหม้องอยู่หม้องนอนหั้นอยู่หั้น
โดย
เฮ็ดจักปีแล้วอันหั้นน้อง
สิเข้าซาวปีแล้วตั้งแต่อ้ายเสียพ่อเสียไป
โอ้ซาวปีพู้ พาไปเบิ่งดูไปเบิ่งพาไปอ้ายไปเบิ่งแหน่
ออกมาทางใน <laughs> บ่มีหยัง
อืม
ทางในก็มี
นี่เนาะพี่น้อง มันอันนี้นี่ได้น้องนี่มันมันบ่แล้วบ่หรือ
มันมันบ่แล้วโดยบ่มีเงินเฮ็ดต่อก็เลยได้ได้เท่านี้
อ๋อ โดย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 
กับ สังกะสีก็ขาดประมาณสามแผ่นนี่แหละ อันนั้นสังกะสีสิบแผ่นกับไม้ไม้เก้าอัน
อ๋อ อันนี้จักปีนะน้องว่าเฮ็ดเฮ็ดมานี่
เฮ็ดมานี้
เริ่มก่อตั้งมานี่
สิเข้าซาวปีแล้ว
สิเข้าซาวปีแล้วบ่นี่ฮะสิบกว่าปีแล้ว
โดย โดย
ป๊อพี่น้องเอ้ย
มัน <laughs>
อืม อยู่กันกับแม่กับลูกสามคนนี่บ่น้องอยู่นี่น่ะ
โดย
เอามีแต่ผู้หญิง
โดย
อ๋อใช่หม้องอยู่หม้องนอนอันนอนน้องนอนอยู่ไส
หม้องน้องนอนไอ้ <laughs> น้องหักเจ็บแล้ว
ฮะ
น้องนอน
นอนอยู่นี่
โดย
เว้าแท้บ่นี่ฮะ
<laughs> โดย ผ้าเปื้อน
นอนกับลูกบ่นี่ฮะ
แม่น
ป๊า
บ่ได้มีหยัง
เสื้อก็บ่มี
โดย มีแต่ผ้าห่ม
ป๊าโธ่ อันนั้นสิมานอนไทแม่บ่ซั่น
อีแม่ อีแม่เรานอน
โอ้นี่เนาะพี่น้อง เอออันอันก่อหินบล็อกนี่นี่ไผก่อให้ตะกี้
อ้าย อ้ายผู้ ผู้กก ผู้เสีย
ไอ้ไอ้ไอ้กกแล้วเพิ่นเสียแล้วตอนนี้ฮะ
โดย
ก็เลยไปต่อบ่เป็นเลยบัดนี้
โดยบ่มีผู้เฮ็ด
อ๋อ โดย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  อืม โดยโดยโดย สาวปีแล้วสิเข้าสาวปีแล้วพี่น้องเอ้ย อ้าวบัดอ่า อัน มุ้งมึงอยู่ไสนี่
มุ้งน้องกู้ไว้
โอ้เดี๋ยวว่าบ่มีมุ้งแล้วมันยุงบ่ครบ
มุ้งมันขาดหั้นนะ <laughs> มันอันนั้นน้องเลยกู้ไว้เด้อ
เอ อนอนอยู่นี่อันแนวนอนน่ะกับลูกนี่บ่น่ะ
โดย โดย
โอ้ โดยพี่น้องเอ้ยเราก็ โอ้ดูกันแบบนี้รั่วอยู่บ่น้องฝนตกนี่
บ่ มีแต่มันพะเขาทั้งข้าง
มันฟ้าเข้าซื่อๆ
โดยน้องก็เลยเอาผ้าอันนี้แอ้มเอา
อืม สาวปีเลยสิเข้าสาวปีเลยเฮ็ดอันนี้ฮะ
โดย
อืม อันนี้เนาะพี่น้องว่ายังบ่ เฮ็ดยังบ่แล้วนี่หม้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่บ่นี่ฮะ
โดย
หม้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่นี่
เป็นหมอเป็น เก็บอยู่นอกหม้องนึ่งข้าวนึ่งน้ำก็อันนี้น้องเก็บมาไว้
อื
อยู่ใน
ม โดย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  นี่เนาะพี่น้องประตูเรือนเพิ่นก็ อ๋อ
น้องตอกเองไอ้ประตูตะกี้
เฮ็ดเองบ่นี่ฮะ
โดย <laughs> บ่มีประตูก็เลยเฮ็ดเอง
อื ม โดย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  อืม โอ้พี่น้องเอ้ย อันนี้เอ็มเอ็มหมอนี่อัน
โดยน้อง
ไผไผเป็นคนเฮ็ด
น้อง
น้องเองบ่นี่
โดย
เอ็มสังกะสีนี่แหละ
แม่น ตอกเอง
อ๋อพี่น้องเอ้ย เนาะ ตอกเองเฮ็ดเองเลย หลังคาก็ยังเป็นเพื่อง <laughs> ซึ่งโอ้พี่น้องเอ้ย
โดย
แสดงว่าตะกี้พ่อยังบ่น้องว่าฮะ
แต่กี้ตอนพ่อยังหาบ่บ่ทันมีเรือนหลังนี้
อื
พ่อตายแล้วก็
ม
น้องไปไทย
อืมอืมอืม
ประมาณหกปีนี่แหละ
ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทย
โดยบ่มีบัตรเลยเขาเจ้าให้มาก็เลยมาแล้วบ่มีเงินไปเลยบัดนี้
อื
ก็เฮ็ดเรือนได้ส่ำนี้
ม อันนี้แต่ว่าอ้ายของน้องเป็นคนเฮ็ดบ่
โดยน้องหาเงินและฝากมาให้อ้ายทางบ้านเฮ็ด
อ่าแต่ก่อนน่ะเคยไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทย
โดย
แต่พอพอได้อันน่ะพอได้ฝากมาเฮ็ดพอได้ก่อส่ำนี้เนาะ
โดย
แล้วไปต่อบ่เป็นเลยบัดนี้ฮะ
โดย
อ๋อโดยเป็นน้องไปเฮ็ดงานหยังอยู่กรุงเทพ
งานบ้าน
งานบ้านได้เดือนหนึ่งเท่าไหร่เนาะ
โดย แต่กี้มันก็สิบ่แพงเนาะมันน้องเอาคนเฒ่าหั้นสองคนหั้นเขาให้เงินเดือนหนึ่งหกพันห้า
อ๋อโดยโดยโดย
โดย
เดือนหนึ่งเท่าไหร่
เดือนหนึ่งหกพันห้าน้องบ่มีบัตรหั้นนะ
อัน บ่มีบัตรอ่าบัดนี้
น้องลักลักไป
บัดนี้บัดบัดนี้เฮ็ดอันได้เหิงจักปีจักเดือน
หกหกปี
หกปี
โดย
ป๊า
จนเขาเจ้าอันกวาดล้างอะเนาะคนบ่มีบัตรนะน้องก็ได้มา
อืมมาอยู่บ้านจักปีเด้
โอ้อยู่บ้านนี่บ่ประมาณตั้งแต่พ้นมาก็หกปีมานี่ก็เอาผัวนี่ก็สี่ปีเนาะ
อ่าผัว
ประมาณสิบกว่าปีนี่แหละ
โอ้ผัว
น้องมาแต่พ้นหาก็มาเอาผัวก็
อืมๆๆๆผัวน้องนี่คนอยู่อยู่ในบ้านนี่บ่
บ่อยู่ปากเซ
อยู่ปากเซพู้
โดย
อ๋อไปเจอกันอยู่ไสซั้นเนาะ
อ่าน้องไปหลิ้นน้องไปหลิ้นปากเซ
ไปเล่นปากเซ
โดย
ไปเล่นนำไผไปเล่นนำหมู่หรือไป
ไปไปนำน้าสาวเพิ่นเพิ่นเอาผัวอยู่ทางนั้น
อ่า
เพิ่นชวนไปหลิ้นบ่เคยเห็นก็เลยอยากไป
อาๆๆแล้วบัดนี้ไปเจอเพิ่น
<laughs> โดย โดย
โอ้แล้วก็เพิ่นขึ้นมาอยู่นำน้องอยู่พี้บ่
บ่บ่ได้ขึ้นมาเพราะว่าไปเฮ็ดเวียกอยู่พู้น
อ้าวที่ถูกจับน่ะเพิ่นถูกจับอยู่พู้นบ่
ถูกจับอยู่ปากซองเฮ็ดเวียกอยู่ปากซอง
อืม
โดย
โดยโดยไปเฮ็ดเวียกหยังอยู่ปากช่อง
เฝ้าสวนให้เขาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
อือแล้วบัดนี้อันอันผู้ใดนะแต่ว่าน้องน้องสาวเจ้านะ
หลาน
หลานสาว
โดยลูกลุง
มา มาอยู่นำ
โดย
อ๋อแล้วบัดนี้นอนนำกันบ่หรือว่าไปไปปั๊มไปหยังเพิ่น
นอนนำกันแบบว่าเพิ่นมักเขาหั้นนะและอยู่ในหั้นนั้นเพิ่นมักเขาแล้วเพิ่นก็เลยแบบปล้ำเขาหั้นนะ
อาๆ อ่าบ่อันว่าหม้องอยู่หม้องนอนอยู่อยู่นำกันหรืออยู่คนละหม้อง
อยู่นำกัน
อ่าอยู่อยู่
มันมันมันเป็นห้องเดียวแต่ว่ามันมีสองเตียงหั้นนะอ้าย
อืมๆๆๆๆ
และนอนใกล้กันนะ
อื
โดย
มแล้วบัดนี้ตอนที่เพิ่นปั๊มอันหลานสาวเจ้าหั้นเจ้าไปไส
อยู่หั้น
อยู่หั้นแหละ
โดยก็ซอยซอยแต่ว่าซอยบ่ได้สู้เลาบ่แพ้นะเลาสิฆ่าผู้เป็นผัวน่ะสิฆ่า
ป๊อ อ๋อสิฆ่าเจ้าน่ะ
โดยน้องก็แล่นออกมาบัด
ขนาดนั้นเลยบ่
โดยอันคันแม่นน้องบ่ออกมา <laughs> คงตายแล้วเพราะว่าเราเอาสิเอาผ้าทำอิฐหั้นเราเอาผ้าอันเอาสันมันน่ะตีอันนี้น้อง
อ๋อ
อยู่ปากซองนะ
โดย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 
แล้วเราสิเอาคมมาอันนี้ อันน้องก็เลยแล่นก่อนไปหาคนมาซอย
โอ้
ตอน
เป็นบ้าแฮงอีหลีเนาะ เขาเขาติดยาบ่หรือจั่งใด
บ่ก็ปกติ
อ้าวเลาเป็นหยังคือ
เรา
เป็นบ้าได้ขนาดนั้นเนาะ
คันสิเว้าแล้วก็ทางพ่อแม่เราก็เชื่อเราแบบแนวนั้นนะมีเมียน้อยหั้นนะ
อื
ทั้ง พ่อทั้งแม่เราก็
ม อืม
เราก็สิแบบคนมักเล่นหั้นนะ
โอ้ แล้วบัดนี้น้องน้องไปตามเพิ่นมาแล้ว อัน อันทันอยู่บ่หรือจั่งใด
ก็ทันเพราะว่าตอนน้องไปหั้น คือเรื่องราวมันหั้นหลานสาวหั้นบ่ให้เอาเรื่องเนาะแต่ว่าน้องหั้นอีตนอีตนหลานแบบถ้าเกิดมีลูกมาหรือว่า ผู้ลุงอยู่ทางบ้านผู้เราฝาก ให้หลานมาอยู่นำน้องนี่เนี่ย
อื
บัดเรารู้เรื่องราวมันทีหลังหั้นเด้เขาสิว่าน้องบัดนี้น้องก็เลยจำเป็นไปบอกให้เขามาช่วยบัดนี้
ม
แต่ว่าเนาะหลานหั้นบ่ให้เอาเรื่องอัน
อื ม
บ่ให้เอาเรื่อง ผัว
อ้าวคือว่าแนวนั้นเนาะ โอ้
จักนำเพิ่น
โดยโดยโดยโอเคเนาะพี่น้องเพิ่นก็ อ่าก็คืออันหลังจากนั้นน้องก็ไปบอกผู้ใหญ่เพิ่นแล้วก็ให้ทางเจ้าหน้าที่เพิ่นมาจับเรียบร้อยบ่
โดย
อ๋อแล้วก็ตัดสินเรียบร้อยแล้วตอนนี้จำคุกสิบห้าปี
โดย โดย
แต่ว่าน้องก็เลิกรากับเพิ่นเรียบร้อยแล้วบ่
โดยป้าแล้วน้องบ่เอาแล้วเฮ็ด
เออแม่นๆๆๆๆคนแบบนี้เนาะ
โดย
อาโดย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  โอ้ โดย แต่เพิ่นตัดสินเท่าไหร่นะน้องว่า
สิบห้าปี
สิบห้าปีบ่อันเงินหั้นนะเพิ่นใหม่อยู่เท่า
เงินสามสิบล้าน
สามสิบล้านแต่เพิ่นบ่มีเสีย เพิ่นบ่ได้เสียบ่
บ่ บ่มีเสีย
อ๋อก็ได้จำคุกสิบห้าปีพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อา บัดนี้น้องก็อ่าเลยกลับมาอยู่นำแม่
โดย
อยู่ในบ้านนี่แต่กี้แม่อยู่คนเดียวใช่บ่
โดยอยู่คนเดียวน้องไปหาเงินอันนั้นก็ได้ข้าวกลับมาเอามาให้แม่หั้นนะซื้อข้าวมาให้แม่
อืมๆๆๆ
กลับไปไปมามา
อื
มาเบิ่งแม่
ม ไปเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดงานหยังเนาะลงไปเฮ็ดอยู่พู้นน่ะ
ปากซองนะเฝ้าสวนแล้วก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ให้เขา
แม่นๆสวนหยังนะ สวนเกี่ยวกับ
เลี้ยงเลี้ยงหมู
ส สวนอิหยังเกาะ
สวนเป็นสวนแบบ
บ่แม่นสวนหมากไม้หมากตอกบ่สวนอันนี้
บ่ บ่เป็นสวน
เป็นเป็นสวนเป็นเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอิหยังนี่บ่
โดย แล้วก็เลี้ยงป้ลา
โอ อาๆๆๆโดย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  อ๋อเพิ่นเพิ่นให้เดือนหนึ่งเท่าใดเกาะ
เดือนหนึ่งเก้าแสน
เก้าแสนสองคนบ่
โดย
หรือว่าต่อคน
สองคนนี่นะเก้าแสนขาน้อยกับอันผัวน่ะ
อ๋อ
เราให้แค่ เก้าแสน
เดือนละเก้าแสนพี่น้องประมาณสองพันกว่าบาทเนาะยังบ่ฮอดสามพันซ้ำ
โดยได้มากะ
สองคน
<laughs> ซื้อโทรศัพท์นั่นแหละที่โทรศัพท์ที่น้องใช้อยู่นะ
อื ม
แล้วก็มาเกิดเรื่องตอนหลานมาอยู่นำได้อาทิตย์เดียวนึง
อืมๆโดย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  ก็เลยมาน้องก็เลยมาอยู่นำแม่พาลูกมาอยู่นำแม่บัดนี้มีสามคนนี้
โดย
มีแต่ผู้หญิงเนาะ
โดย
โอ้ โดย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  เรื่องราวมันก็ประมาณนี้แต่ว่าไร่นาตะกร้าน้องน่ะบ่มี
บ่มีอ้ายบ่มี
มีแต่ดินหม้องๆอยู่นี่
โดย
อือบัดอันน่ะ
คันสิเว้าเรื่องนาก็ มีของพ่อแต่ว่าป้าของพ่อหั้นบ่ให้อยู่บ้านนาแดงพู้นเพิ่นบ่ให้
อ่า อ่าเพิ่นบ่ให้
โดย
อ่าเป็นมูลทั้งพ่อแต่เพิ่นบ่ให้
โดยเพิ่นบ่ให้ทางแม่นี่ก็บ่มีทางแม่หั้น
อืม อืมๆในในชีวิตน้องเดี๋ยวนี้อันเดือดร้อนหยังแหน่เนาะที่แบบแบบจำเป็นแรงอีหลีหั้นนะ
ก็เรื่องข้าวกินนี่แหละ
ข้าวกินนี่บ่จำเป็นเร่งด่วนที่สุดเนาะ
โดย โดย
อืมโดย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  เรือนชานก็พอแต่ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้อง อ่าก็ส่ำว่าเบิ่งเอาเนาะก็สิว่าได้ก็ได้ อ่า น้ำในฟืนไฟเด้ซั้นน้องล่ะ อื
น้ำอยู่นอกใส่น้ำสางน้ำ
ม อ่าโดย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  อันนี้ลูกสาวเนาะพี่น้องอืม กำลังเป็นตาแพงสี่ปีบ่ อีหล่าชื่อหยังนั่นล่ะ
โดย
อุ้มอิ่ม หืม คือชื่ออันนี้แท้น้องอุ้มอิ่ม บ่บ่แม่นลาลาบ่อุ้มอิ่ม บ่แม่นอืม โดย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  โอ้เนาะพี่น้องเนาะเราก็ได้ อยู่นี่แหละ แล้วก็ อันเดี๋ยวนี้น้องไปเฮ็ดหยังซะ
น้องบ่ได้เฮ็ดหยังตั้งแต่อันนั้นมาน้องก็อยู่กับแม่
อืมบัดบัดเอาเอาข้าวเอาน้ำมาใช้สู่แม่กินเดี๋ยวนี้เนาะขอโทษเด้อ
ไปทำเวียกก็บ่มีหั้น ก็ น้องไปเกี่ยวข้าวไปช่วยเขานี่แหละได้เงินมา
เกี่ยวข้าวรับจ้างนี่บ่
โดย
ได้มื้อเท่าใดเพิ่นให้
ก็มื้อหนึ่งหกสิบพัน
หกสิบพันกีบ
โดย
โอ้โดยโดยโดยก็มาซื้อซื้อข้าวสู่แม่กินนี้
โดย
อ่ามื้อนี้บ่ได้ไปบ่มื้อนี้
อันเขาเจ้าแล้วแล้ว
แล้วบ่แล้วเกี่ยวข้าวนะ
โดย
อ๋อก็เลยอยู่เรือนซื่อๆเนาะ
โดย
โอ้ข้าวน้ำมันมีอยู่บ่ซั้นนะน้องหลายกิน
น้ำเขา
อันนี้
ซื้อมาเมื่อวานนี้
อ๋อข้าวนี่เนาะพี่น้อง อืมๆ อันอันจักโลอันนี้ฮะเดี๋ยวน้องละ
ฮอดอยู่บ่โลหนึ่ง
โอ้บ่ฮอดโลหนึ่งซ้ำอันนี้ อืมพี่น้องข้าวเราอันนี้สิมา มาแลงกินมื้อนี้ฮะ
มา โดย
โอ้โอเคปะออกไปนอกกูร้อน
เอาดอก
พี่น้องเอ้ย อืม อืมพี่น้องเราก็อยู่นี่แหละ โอ้ชีวิต ดื้อก็ยากกว่า
เสียงลูกอะ
นั่งอยู่ลูก
อืม
อย่า
อืมไปเอาเฮาก็มากับบ่าวจันคือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้สวัสดีบ่าวจันไปเอาข้าวนำหลังรถมาให้น้องพุ่นนี่สอบน้อยนะ อืม อืม อืมบัดตอนนี้น้องก็อยู่นี่แหละ
โดย
อ่ากับแม่สามคน
โดย
อ่าลูกเข้าโรงเรียนแล้วบ่นี่
ยังบ่มีเงินส่งเรียน
บ่มีเงินส่งเรียนซ้ำ
โดย
โอ้โดยโดยอยากเข้าโรงเรียนอยู่บ่ล่ะ
นั่ง
อยากเข้าอยู่ แต่บ่มีเงินโอ้ยตายแล้วคือเว้าเป็นแท้อันนี้ฮะ
โอ้ยก็บ่อยู่ห่
อื
เรื่องเว่าบ่ได้ทัน
ม ถ้าถ้ามีเงินนี่ล่ะสิเข้าอยู่บ่ เข้าอ๋อโดยโดย ชุดนักเรียนก็บ่ทันได้มีบ่เดี๋ยวนี้ฮะ อ่า โดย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  น้องพี่น้องอันตะกี้น่ะเฮือนอันนี้เฮือนอันนี้เจ้าอยู่กับผัวเจ้าซะบ่
โดย
อ๋อ นี่เด้อข้าวเด้อสาวเด้อ
โดยขอบใจ
เออโดยสอบน้อยหนึ่งพอได้มา
โดย
มากินเออสู่แม่กินเนาะ
โดย โดย
อืม กินแล้วขนมละบ่าวเอามาให้
ยังว่ามัน
หึ
มันดี
เอาคือบ่กินแกะกินมึงดู
ดี
อยากอยู่บ่ โดย เอามากินไหมใช่ไปเอามากินไหม
เอามากินไปลูก
บ่กินแล้วบ่เอากลับได้นี่บ่บ่กินแล้วบ่เอามื้อได้
กินดูแม่ลูกบอกคนนี้
อืม
คนน้อยกินดูสิ
อ
มาพี่คอยืแก้ให้แก้ได้บ่
ม
ก็ให้แม่แกะให้ไว้ เขาบอกเพื่อนไว้บอกว่าเนาะแกกินเฉย
อืม โดยอันอันดินหม้องอยู่นี่เป็นดินมูลดินมั่งบ่หรือแนวใด
โดยเป็นดิน
อ่ามูลจากแม่พู้น
โดยดินแม่
อ่าพ่อพ่อขอโทษเด้อพ่อได้เสียแต่หึงแล้วบ่
ที่พ่อเสียนี่ โดนแล้ว
อืม โดยโดย
ตั้งแต่ ได้แล้วบ่ซาวปีนะแม่นะ
อ๋อก็ได้แหละพ่อกับแม่
โอ้พ่อเสียได้เป็นซาวปีเลย
โดย
อ่าขอโทษแล้วบัดน้องมีครอบครัวตอนอายุจักปีเนาะ จำได้บ่
ซาว
ซาวปี
โดย
อ๋อเดี๋ยวนี้ซาวสี่เออแม่นแหละโดยโดยโดย อืมแล้วก็มีเอามามานั่งพี่ล่ะ มาให้ละบ่าวเบิ่งดูฮะ อืมมาพี่ดูล่ะมากินดูมานั่งพี่
สิไปนั่งคุณ
มาพี่ลูก
กินนำกันกว่าน่ะ
ไปไปหาคนไว้ไว้
กินผู้เดียวเฉยน่ะ
นั่งตะหมอบไปลูกไว้
อ่า
นั่งลงตะหมอบเด้อนั่งดีๆนั่งตะหมอบ
อืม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 
บ่ว่าแล้วทางสายกิน
อืมตะกี้เฮือนซานเราอยู่นี้พี่น้อง ที่อยู่ว่าอยู่กับผัวเรา อ่าบัดนี้ น้ำมาใช้ในใส่ในใช้มาใช้
น้ำสาง
ใช้น้ำสร้างบ่
โดย
โอ้ ยังใช้น้ำสร้างอยู่เลยพี่น้องเอ้ย น้ำสร้างเป็นแบบใดนี่หั่นล่ะ
ได้ขึ้นมา
มันก็โกนลงเลย
อื มอืมอืม
จังไม่จังเม็ดนั่นแหละ
อืม
สิบห้าเมตร
สิบห้าเม็ด
อืม เก็บปลุกตะหึงนี่เนาะเฮือนนี่ก็มันเก่าแฮงเนี่ยเนาะ
โดย
เบิ่งหลังจากจากเบิ่งหินบล็อกนี่พี่น้องเอ้ย บ่ต่ำกว่าสิบกว่าปีคือเราว่าหั่นน่ะ อืม
โอ้ยอยู่ไปแล้ว
อืม มาอาภัพแบบนี้เนาะอืม
โดย
อันอ้ายอ้ายก็เสียบ่ว่า
โดย
โดยอ้ายก็เสีย
อ้ายก็เสีย อ่าบัดเอื้อยเด้ซะ
เอื้อยก็ไปอยู่บ้านผัว
ไปอยู่บ้านนำผัว
โดย
พ่อก็เสีย
โดย
อ่าผัวก็ติดคุกก็เลิกกันแล้วว่าเดี๋ยวนี้เนาะ
เลิกกันแพ้เพิ่นนะ
โดยเลิกกันแล้ว
อืมเลิกกันแล้วเขาสิเว้าได้กับพี่น้องเราบ่เอาแล้ว
บ่เอา
ซึ่งซึ่งเฮ็ดกับเราแบบนี้เนาะ
คนผู้เก่าน่ะบ่เอามาบ่คือเก่าลูกเอ้ย
อืม อืมบัดนี้ก็อยู่กันสามคนนี้
โดย
โดย
อ่าๆๆโดยอันมีแต่หารับจ้างมาเลี้ยงแม่แต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะ
อยู่ไปนี่แล้ว รับจ้างระบายกินนี่แล้วลูกเอ้ย
โดย
โอ
คือเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำได้แล้วก็คือกิน
้ โดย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 อืมแต่คราวตะกี้เจ้าถ้าเจ้าไปเฮ็ดงานอยู่ไกลๆกับแม่เจ้าก็อยู่ผู้เดียวบ่นะ
โดย อยู่ผู้เดียว
อ่า
อยู่ผู้เดียวญาติจัง
ลูกก็ไปนำบ่เจ้าไป
บ่ คัน คันสิไปตอนนี้ก็ <laughs> ให้อยู่กับอีแม่
อืมแต่ก่อนบ่เจ้าเจ้าไปแต่ก่อนหั้นนะ
คันว่า แต่ก่อน
เจ้าไปแต่ก่อนลูกก็ไปนำบ่
บ่ น้องยังทันละมีลูก
อื ม
ตอนนั้น
ตอนนั้นยังบ่ทันมีผัว
บ่ช่วงอันนี้นะช่วงอันน่ะช่วงไปอยู่ปากช่องนี่แม่นๆๆอ่าลูกก็อยู่นำกัน
ตอน อ๋อไป โดยเอาไปนำ เอาลูกไปนำ
นั่งดีๆสิยืนเพื่อ
โดย
อ่า
อีแม่เลาอยู่เรือนคนเดียว
เออ
นั่ง
นั่งตะหมอบลูกนั่งตะหมอบ
โดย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 อืมๆๆโอ้น้องพี่น้องอายุก็ยังน้อยอ่าบัดนี้ก็ผัวก็มาเฮ็ดแบบซี้เนาะอืมก็จะสงสารเลาอยู่พี่น้องเอ้ยแล้วก็อยู่
นั่นนั่นแหละ เวลาเลย
อ่าซั้นบัดนี้เดี๋ยวบ่เตียงสิเอาเงินช่วยเบื้องต้นน้องหล้าก่อนเด้ออ่าไว้ให้น้องหล้าไว้ซื้อในอยู่ในกินสู่แม่กินเนาะ
โดย โดย
จำนวนสองแสนกีบมาน้องหล้า
โดยขอบใจอ้าย
อ่าเงินผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยู่ต่างประเทศพู้นแหละเพิ่นฝากไว้ให้บ่เตียง
โดย
ฝากน้องหล้าอวยพรให้เพิ่นแหน่เด้อเว้าซะนี่แหละนะ
ให้โชคให้มาร่ำรวย
ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพกายเข้มแข็งอายุมั่นขวัญยืน
อืม
มั่งมีเมื่อหน้า โดย
อืมสาธุอ่าน้องหล้าก็สู้ๆเด้อ
โดย
อืมจักสิว่าจั่งใดมีแต่ผู้หญิงเนาะ
โดย
โดย
อ่ามันก็โอ้พี่น้องเอ้ยก็ยากลำบากอยู่การใช้ชีวิตก็ได้ไร่นาตะกร้าก็บ่มีอ่าถ้าวิทย์ยามเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วบัดสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้เนาะไปหาหยังมาสู่แม่กินนะคิดว่า
โดย น้องคิดว่าอยาก อยาก คันแม่นประเทศไทยเขาเปิดเนาะ
อื
คันว่ามีเงินก็อยากเฮ็ดบัตรแล้วก็อยากไปไทย
ม เดี๋ยวไปหาเฮ็ดเวียกอยู่ไทยพู้นแหล้วเนาะ
ให้ โดยให้ลูกอยู่กับแม่
อืมเพราะว่าอยู่บ้านเรามันบ่มีแนวเฮ็ดเนาะ
ไป บ่มีแนวเฮ็ดแนวสร้างนี่แหละ
โดย
อาๆๆแต่
ลูกเอ้ย
มีก็ขายเครื่องเงินเดือนหนึ่งเจ็ดแสนกันน้องบ่มีรถไปนะกินเอง
อืมอยู่ไสเพิ่นอยากจ้าง
อยู่ อยู่ตลาดหลัก อันในเมืองน่ะ
มันไกล
จะเอ่ ออยู่ในเมืองสวรรค์นี้
อืมบ่มีรถมีรางเลย
โดย
อาๆๆๆก็ต้องไปต้องเที่ยวไปเที่ยวมาเนาะ
จ้า เอ้ย
โดย
เดือนหนึ่งเจ็ดแสน
อืม
โดย
โอ้ไปเฮ็ดงานกับพี่น้องถ้าไปเฮ็ดมีอยู่แถวนี้ก็ไกลเนาะ
โดย
เดือนหนึ่งเจ็ดแสนกีบพี่น้องประมาณสองพันบาทเนาะซึ่งมันบ่
โดย
แม่นความเจ้าเลยเจ็ดแสนกี่ชื่อเพียงก็บ่คุ้ม
น้อยแรงน้อยแรง อ่าซื้อหยังก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย
ค่ะ แม่นความเจ้า
โดย
อืมถูกแรงอืมเอาถ้าจั่งใดก็อ่าข้อยขอตัวกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
หั่นแหละ
โดยขอบใจ
โดยโดยโดย
สู้ๆเด้อสะอ่า
หลายโดย
โอ้ยมาดีมาดีโชคดี
ให้สู้กับชีวิตต่อไปเนาะ
โดย
อืมโชคดีโชคดี
โดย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  โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่าบัดนี้ก็บ่เตียงสิขอเดินทางกลับก่อนเนาะ แล้วก็อยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยแล้วก็เป็นแม่ฮ้างก็สิว่าง่ายแม่ฮ้างน้อยแหละเนาะ อ่าเราชื่อหล้าน้อยพี่น้องเอ้ยอยู่ใน หมู่บ้านนี่แหละพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเป็นครอบครัวที่ทุกข์ยากอยู่มีแต่ดินกับเรือนนี่เรือนก็จะหึงแหละพี่น้องก็แต่ แต่คราวเราพอไปหาเงินหาคำอยู่ประเทศไทยแล้วก็ฝากมาให้อ้ายเรา ซื้อหินบล็อกหินทรายก่อพอได้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะเป็นกระเบื้องหนึ่งพี่น้องพอได้อยู่กับแม่หั้นแหละ แล้วก็หลังจากนั้นก็อ้ายก็ตายพ่อก็เสีย บัดแล้วเราก็มีครอบครัวก็ผัวก็เฮ็ดไป แบบคือว่าหั้นแหละเนาะอ่าเฮ็ดไปทางบ่ดีเราก็ได้เบิดหนทางบ่รู้ว่าสิไปแนวใดเดินทางจั่งใดต่อบัดนี้พี่น้องเอ้ย ชีวิตเราก็เนาะอืมอยู่ กันในนี่แหละสามคน แม่กับลูกสาวอ่ามีแต่ผู้หญิงพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าครอบครัวเราก็ขัดสนอยู่เนาะก็สิว่าง่ายๆก็ได้ โอเคสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันมื้อหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอกล่าวคำว่า สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาบ่เตียงเนาะพี่น้องเนาะ บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อไว้เจอกันมื้อหน้าพี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะ